สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลจักรยานยนต์ใหม่ๆที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกข่าวสารไม่ว่าจะเป็นรุ่นล่าสุดจากค่ายดัง รีวิวสมรรถนะจริง หรือข้อมูลราคาแบบละเอียดวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจาก Yamaha กับการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Yamaha Zuma 125 ที่หลายคนต่างตั้งตารอคอยกันครับ Yamaha Zuma 125 เป็นสกูตเตอร์ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสไตล์ลุยๆใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและเส้นทางที่ต้องการความทนทาน ซึ่งในปี 2026 นี้ Yamaha ได้ทำการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและประสิทธิภาพเครื่องยนต์เพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Zuma 125 ปี 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแรงและบึกบึนมากขึ้น โครงสร้างด้านหน้ามีไฟคู่เลดดีไซน์เฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของ Zuma ให้ความรู้สึกเท่แบบดุดันบอดี้ด้านข้างออกแบบให้กระทัดรัด แต่ยังคงความหนาแน่นและแข็งแรง เน้นความลุยได้ทุกสถานการณ์ล้อขนาดใหญ่แบบหอนายางช่วยให้การขับขี่มั่นคงแม้บนเส้นทางขรุขระ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงวัสดุให้ทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Zuma 125 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 125 cc แบบ Blue Core ที่ผ่านการพัฒนามาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้ทั้งแรงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น โดยค่าเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ขับขี่ในเมืองทุกวัน และยังสามารถใช้วิ่งทางไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมัน ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อรองรับการใช้งานในเส้นทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางขรุขระ Zuma 125 ก็ยังคงให้ความมั่นใจระบบเบรกแบบดิสหน้าพร้อม ABS และดรัมเบรกด้านหลังให้ความปลอดภัยเต็มที่ในการหยุดรถแม้ในสภาพถนนเปียกหรือฉุกเฉิน นอกจากนี้ Yamaha ยังได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใน Zuma 125 ปี 2026 เช่นหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถบอกข้อมูลสำคัญได้ครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงมีช่องชาร์จ USB สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Zuma 125 คือการออกแบบพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบาย หรือจะเก็บของใช้ส่วนตัวก็ยังเหลือพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีตะขอแขวนของด้านหน้า เพื่อความสะดวกเวลาซื้อของหรือพกพาของใช้เล็กๆ น้อยๆ ถือว่าใช้งานได้จริง Yamaha ยังมีการปรับโทนสีของ Zuma 125 ให้ทันสมัยและหลากหลายมากขึ้น โดยในปี 2026 นี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีหลักได้แก่สีดำด้านสีฟ้านีออน สีเทาดำ และสีแดงสดซึ่งทุกสีถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสไตล์ผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบความเข้มดุดันหรือชอบความสดใสก็มีให้เลือกตามใจชอบ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา โดย Yamaha Zuma 125 ปี 2026 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 89,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคุณภาพที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความทนทาน ความคุ้มค่าและความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่ทั้งประหยัดน้ำมันคล่องตัวแข็งแรง และมีดีไซน์ไม่ซ้ำใคร Yamaha Zuma 125 ปี 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เหมาะทั้งสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการรถสไตล์เท่ๆ หรือคนทำงานที่ต้องการความสะดวกและทนทาน สรุปแล้ว Yamaha Zuma 125 ปี 2026 เป็นสกูตเตอร์ที่ผสมผสานความลุย ความประหยัดและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ด้วยราคาไม่ถึง 100,000 บาทแต่ได้ทั้งฟีเจอร์ครบครันและความทนทานที่ Yamaha การันตีมาอย่างยาวนานใครที่ชื่นชอบสไตล์นี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ 2026 Yamaha Zuma 125 ที่เรานำมาฝากในวันนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อไม่พลาดการอัปเดตจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ